สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ อยู่ในคาเฟ่นะคะเรากำลัง
เราอยู่ในคาเฟ่เมซอนค่ะ
ใช่
วันนี้มามาม้ามาแวะ
วันวันนี้ วันนี้
ซื้อกาแฟก่อน
ใช่ วันนี้เราจะไปโรงเรียนกันนะคะ
ไปโรงแรมที่ไหนเนี่ย
ที่เอ่อ
มาจะไปไหนคะ เกาะ
เกาะช้าง
ใช่แล้ว
สวย
อันนี้นะ แวะ อยู่แถวสามสามหนึ่ง
เรามาเพิ่มพลังก่อนใช่ไหม
เพิ่มคาเฟอีนค่ะ เดี๋ยวได้ขับรถได้ ไหน โอ้ค่ะอเมซอนที่นี่เขาทำสวนดีเนาะ มีสวน
มาค่ะหนูอยากไปดูปลา วันนี้
ฮะ
อยากไปดูปลา
ตอนนี้เป็นเวลา หกโมง
ใช่
ออกจากบ้านมาตีสี่
ค่ะอีสามดิ
ตีสี่โอ้ มาถึงนี่ มาถึงปั๊มนี่หกโมง
ใช่
โอ้ สวย ปั๊มนี่ทำสวนสวย
ป้า แมว
แล้ว
ไปทะเลไหมลูก
จุดแวะ จุดแวะพักที่หนึ่ง
ว้า ว
ปู
เอ้ยว้าว
ทะเล
ว้าว
ว้าวทะเล ว้าวสวยกว่าจะถึงเฮ้ยเกือบจะอ้วกแล้ว
ยังไม่ถึง อืม
เพราะป้าขับใช่ไหม
ป้าป้าเบานะป้าพยายามโค้งเบานะเพราะป้าเขาจะหลับเนี่ย
หลับแป๊บ
นะขับมอเตอร์ไซค์กันก็มาจอดตรงนี้กินข้าวตรงนี้
สวยจัง
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปจุด
มันมีทรายมันมีทรายไหมมีทรายมี
เอ่อขึ้นไปจุดเนินนางพญานะ
เราไม่
เรา
ค่ะ นางแบบกำลังถ่ายรูป แล้วนางแบบยิ้มหน่อย
วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ มาเที่ยวไหนคะ ตอนนี้อยู่ไหนคะ ไปค่ะ
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายเลี้ยวซ้ายไหม
ไม่ซ้าย
ฮะ
ไม่ซ้าย ซ้ายเหรอ
ไม่รู้สิ พ่อจำได้ ซ้ายไปไหน
อีกหกร้อยเมตร
ท่าเรือ
ต่อคิวทำไมแซงหน้าเลย
อ้าวนี่มาวันศุกร์
แซงหน้าเลยไหม
ต่อคิวเลย พรุ่งนี้ก็ต้องถึง
แต่ไม่ได้นะ ถ้าไปยาวๆแสดงว่าเรือมาแล้ว
มานะคะคนขับ คนขับไปขี้มา
ยังไม่สุดดีเลยอ่ะยังไม่อิ่มดีเลยอ่ะ
เอาก็ก็นั่งไปดิ ขี้ทิ้งใช่ไหม
โอ้ เออ ขี้หักขี้หักในเลยอ่ะไม่ช้าอยู่เพราะว่าลุ้นอยู่มันมีแบบนั่งชักโครกไหมเพราะพี่นั่งยองไม่ได้ไงพี่จะหงายหลังไงก็ลุ้นอยู่คนนั้นออกมาโอ้โหมีชักโครกพอดีรอดไป กำลังจะ เอาตูดลงเอลโทมาโอ้โห เรือคันสุดท้ายเลย
เดี๋ยวเราขึ้นเลยค่ะ เราแล้วช่องสุดท้ายไง
เราหิวแล้วก็ไปกินอ้อยข้างหน้า
ไม่งงว่าคันนี้มันจอดทำไมวะ
นี่เหรอเขาเรียกว่าเรือ
อ๋อ
นี่เหรอเขาเรียกว่าเรือ
เดี๋ยวต่อเช้าเลยนะไปหลังเขา ไปหลัง
หายไปทีแล้ว
ตอนนี้นะคะกำลังจะข้ามไปเกาะช้างนะขึ้นเรือแล้วเรียบร้อย นี่คือเรือเหรอ ขายอะไรคนเนี้ย คนเนี้ยอะไร พี่อัน ดูป๊าป๊าไม่ยอมลง เอ้ยห้ามปีน ลง ห้ามปีนลูกเขาไม่ให้ปีนนะคะ ปีน เขาไม่ให้ปีนนะลูกนะ อันนั้นจากฝั่งแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ ข้างหน้าเลยเกาะช้าง ไหนอะ ไม่มีตังค์ จะถึงยังจะถึงยังอ่ะจะถึงยังคะ จะถึงแล้วค่ะ เราลงมาก่อนแล้วไหนอยู่ข้างบนแล้วใจมันวิววิว เดี๋ยวเราขอตัวขึ้นรถก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ ไป เกาะช้างเลี้ยวขวา กันค่ะ วันนี้คืนแรก